สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมานึ่งไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกอีสานที่ทำทิ้งไว้แล้วนะคะ สักประมาณ สี่ห้า วันเห็นจะได้แล้วนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเปรี้ยวหรือเปล่า เพราะว่าอากาศที่บนเขา อากาศเย็นมาก แล้วก็ไม่ค่อยจะมีแดดนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะเปรี้ยวไหมนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องเอาไปนึ่งซะก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปทอด แล้วก็ค่อยมาชิมรสกันค่ะว่ารสชาติจะโอเคไหมนะคะ ตอนนี้นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกัน ไม่ต้องนึ่งนานมากนะคะ แค่ประมาณสัก ห้านาทีหรือสิบนาทีก็พอนะคะ นึ่งแค่ให้มันพองตัวขึ้นมา แล้วก็จิ้มเอาน้ำให้มันไหลออกให้หมดนะคะ แล้วค่อยเอาไปทอดนะ มันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการทอดไส้กรอกของเรานะคะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการทอดไส้กรอกก็จะได้ไม่แตกนะคะ แล้วไส้กรอกวันนี้รสชาติกลมกล่อมมาก เปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ มาทานไส้กรอกแซ่บๆกันเลยดีกว่าค่ะ